ชุด concept อะไรหวายมีกี่ชุด วันนี้เตรียมชุดอะไรมา แล้วก็มีชุดพวกนี้ได้ยังไงทำไมคนอื่นไม่เห็นเก็บมาได้เลย สวัสดีค่ะ Hey guys, welcome back to Y She Vlog. It's me Y. <laughs> วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่จะกลับมาทำ vlog แล้วก็ได้เจอกับทุกคนอีกนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงมากเลยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ vlog วันนี้นะคะก็คือจึนเจน การโชว์ชุด concept ของหวายให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันค่ะ เย้ คือที่จริงแล้วเนี่ยหวายเนี่ยก็มีชุด concept ของตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะชุด concept อะไร ที่จริงแล้วแต่ละผลงานของหวายนะคะ ก็จะมีชุด concept สำหรับแต่ละซิงเกิลเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงตกหลุมรัก หรือว่าเพลงอะไรก็ตามนะคะ ก็จะมีชุดสำหรับเพลงนั้นโดยเฉพาะ หลายคนคงสงสัยว่าหวายมีกี่ชุด วันนี้เตรียมชุดอะไรมา แล้วก็มีชุดพวกนี้ได้ยังไงทำไมคนอื่นไม่เห็นเก็บมาได้เลยยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับชุดแรกนะคะก็คือชุดนี้ค่ะ แตนแตนแตน จำกันได้ไหมว่าชุด concept ของเพลงอะไร ถ้าใครจำได้นะคะก็ comment down below ได้เลยนะคะ นี่ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมีสองชุด ที่ต้องมีสองชุด เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเรากินค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ชุดแต่ละชุด concept ที่ Kamikaze ทำออกมาให้อ่ะคือน้ำหนักขึ้นหรือลงไม่ได้เลยคือแบบฟิตเป๊ะมาก แล้วพอเรากินเก่งเหลือเกินนะคะ ก็เลยต้องขยายชุดนะคะ ถ้าสังเกตดีๆก็อันนี้จะเล็กกว่า อันนี้คือ original นะคะ แล้วอันนี้ก็คือจะไซส์ออกใหญ่กว่านิดนึง เราไม่ได้เก็บแค่ชุดนะคะ คือเราเก็บทุกอย่างจริงๆนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู เรามี undergarment ด้วยค่ะ อันนี้เราไว้ใส่ให้กระโปรงแบบดูฟูฟ่องนะคะ นี่ก็จะใส่อย่างนี้ไว้ แล้วก็ใส่เป็นซับในด้วยค่ะ อันนี้คือกางเกงนะคะ แล้วก็ prop นะคะ prop ทุกอย่างอยู่ในกระเป๋านี้นะคะ prop ของ Seven Days อยู่ในกระเป๋านี้ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่ามี prop อะไรบ้าง ทุกคนจำได้ไหมว่าพวกเรามี prop อะไรกันบ้าง อันนี้มีสร้อยคอมาละหนึ่ง พันพันกันอย่างนี้ กำไลที่ติดหัวนะคะ อันนี้รู้สึกจะสำหรับเพลงช้านะ ไม่รู้พอจะมีสักวันที่เป็น
ไม่รู้พอจะมีสักวันที่เป็นของฉันไหม
โอ้ยคิดถึงชอบเพลงนี้ ยังไม่หมดนะคะ prop สุดท้ายของ Seven Days ก็คือนี่เลย เจ้ากำไลหลายๆคนคงจะจำได้นะคะกำไลกำไลน้อง ว ตอนใส่เต้นก็จะเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงใส่กันนะคะ แต่ดูสิยังมีอยู่เลย เรามาดูกันดีกว่าว่าชุดต่อไปจะเป็นชุดอะไรค่ะ ชุดนี้นะคะหวายตื่นเต้นมากที่จะโชว์ทุกคนนะคะ เพราะว่ามีหลายอย่างที่หวายอยากจะพูดถึงชุด concept นี้มาก หวายเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ที่มาของชุดนี้เหมือนกันค่ะ ชุดของตะดานจำได้ไหมเอ่ยเอามีแค่กางเกง ตะดานจำได้ไหมคะว่าชุดนี้คือชุด concept ของเพลงอะไรและผลงานไหนของหวาย ถ้าใครจำได้นะคะ comment down below เลยนะคะ รีบคอมเมนต์ก่อนหวายพูดนะคะ อย่าโกงกันนะคะ ชุดนี้หวาย love มากเลย อาจจะไม่ได้ love ที่สุดตอนที่ต้องได้ใส่ แต่ว่าตอนโตมาเนี่ย รู้สึกว่าชุดนี้คือ peak ที่สุดแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้จักกับหวายแล้วก็ผลงานของหวายมากขึ้นด้วยค่ะ คือรู้สึกจริงๆว่าชุดนี้เป็นตัวของตัวเรามากๆเลย แล้วก็เป็น girl hip hop ที่แท้ true นะคะ <laughs> เมื่อก่อนตัวเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีแบบแหวกตรงนี้ ข้างหลังก็จะเป็น hoodie ธรรมดาเลยนะคะ ส่วนกางเกงหวายเชื่อว่าหลายๆคนน่ะมีคำถามเกี่ยวกับกางเกงเยอะ ตัวหวายเองก็อยากจะพูดถึงกางเกงเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือจะเป็นตัวกางเกงนะคะ ของเพลงยอมให้จับนะนั่นเองนี่
ยอมไม่จับนะยอมไม่จับนะยิ่งขยับยิ่งขยับยิ่งจับนะ
เป็นแบบนี้นะคะ ครั้งแรกที่ได้เห็นชุด concept นี้ต้องบอกเลยชอบมากๆ เพราะมันเป็น girl hip hop จริงๆ แต่ว่าเราอะกลัวคนว่าตรงบ็อกเซอร์ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ขอโชว์กางเกงให้ทุกคนดูก่อนนะคะ กางเกงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ baggy pants and um ค่ะมี pockets ด้วย แล้วหลายๆคนที่อยากรู้นะคะ ก็น่าจะเกี่ยวกับ boxers นะคะ ที่จริงแล้วอะหลายคนไม่รู้จริงๆ ถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นทีมงานหรือว่าพี่ stylist นะคะ หรือว่าเพื่อนๆใน Kamikaze อะก็จะไม่รู้เลยว่าที่จริงแล้วตัวบ็อกเซอร์อะที่ทุกคนโกรธที่เราใส่อะมันติดอยู่กับกางเกงค่ะ <laughs> มันติดอยู่อย่างนี้เลยนะคะ มันเป็นเหมือนพี่เขาเย็บตรงปลายของบ็อกเซอร์อะมาติดกับ baggy jeans ของเราเลยนะคะ ตอนใส่เนี่ยก็จะใส่แบบนี้ก็คือจะพับข้างหลังไว้ พับอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ข้างหน้าก็จะใส่ไว้แบบนี้ค่ะ เท่ดีออก ถ้าสมมติว่ามีเด็กที่อายุเท่าหวายใส่ตอนนี้ก็คือดูดีนะ เป็นหวายหวายจะไม่ว่า แต่ว่าก็เข้าใจแหละ เมื่อก่อนคนยังไม่แบบ open minded ขนาดนั้น อาจจะมีกลุ่มกลุ่มเล็กที่แบบเเข้าใจกัน ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วทุกคนอนุญาตให้ใครก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ แต่งตัวตามที่ตัวเองเป็นนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ ชุด concept ต่อไปก็คือชุดนี้ค่ะตะดา จำได้ไหมเอ่ยว่าชุดนี้เป็นชุด concept ของเพลงอะไร หวายเชื่อว่าถ้าใครจำได้นะคะ ก็คือแฟนคลับตัวแท้ของหวายเลยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่หวาย love มากเลยนะคะ เป็นชุดที่หวายใส่ในผลงานแรกที่ทำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักกับหวายเลย ใครจำได้อย่าลืม comment down below นะคะว่าอันนี้ชุดสีส้มเนี่ยคือชุดของเพลงอะไรนะคะ สีส้มเช่นเคยเพราะตอนนั้นเวลาใครถามนะคะ ก็หวายก็จะบอกตลอดว่าชอบสีส้มนะคะ ก็เลยส่วนมากจะได้ใส่สีส้มนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชุดที่เราใส่ถ่ายปกของ Lips Project เลยนะคะ ชุดนี้เลย ถ่ายปกของ Lips Project กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนั้นก็คือเป็น Special Project อยู่กันทั้งหมด เจ็ด คน ก็คือจะมีศิลปินเดี่ยวหวายนะคะ แล้วก็จะมี Chili White Chalk มี Siska นะคะ มารวมตัวกันเป็นหนึ่ง Project ค่ะ แล้วหวายก็ได้ปล่อยเป็นเพลงถอนสายบัว ซึ่งก็ใส่ชุดนี้เหมือนกันนะคะ เพลงถอนสายบัวนะคะ แล้วก็เพลงตกหลุมรักนั่นเองอุ๊แล้วก็เพลงตกหลุมรักนั่นเองค่ะ
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
อันนี้ก็คือจะเป็นชุด concept ที่หวายใส่ออกทุกงานเลยนะคะ ช่วงนั้นสำหรับชุด concept ต่อไปนะคะ เป็นชุดที่หวายตื่นเต้นมากที่จะโชว์ทุกคน เพราะว่าตัวหวายเองยังตกใจเลยที่ยังมีชุดนี้อยู่นะคะ แล้วก็ดีใจมากที่คุณแม่เนี่ยได้ไปขอกับทางค่ายนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางค่าย Kamikaze นะคะ ที่อนุญาตให้หวายเก็บชุด concept เกือบทุกชุดเลย ชุดสุดท้ายที่หวายจะมาโชว์เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คือชุดนี้ค่ะ นี่ ตกใจไหมคะ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Kamikaze นะคะ จะรู้เลยว่าชุดนี้เนี่ยมาจากผลงานไหนและเพลงอะไรนะคะ ยังไงลองคอมเมนต์กัน down below ว่าชุดนี้เป็นชุดของเพลงอะไรนะคะ มีหมวกด้วยนะคะ มี props ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวแจ็คเก็ตนะคะ เป็นตัว warmer มันจะเป็นตัว crop top นะคะ แล้วก็ใส่ใส่เสื้อกล้ามข้างในนะคะ นี่กางเกงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกางเกง warm นะคะ Oh my god เห็นแล้วนึกถึงตอนที่แบบถ่าย เอ็ม วี ขัดใจอะทุกคนชมขัดชมขัดชมขัดใจเดี๋ยวสะบัดเดี๋ยวสะบัดเดี๋ยวสะบัดให้
เจออย่างเงี้ยอึดอัดรู้ไหม
จำได้เลยตอนลองชุด concept นี้นะคะ แบบตื่นเต้นมาก คือได้ถ่ายรูปรวมด้วยกันด้วยเป็นรูปรวมของ Kamikaze แรกเลยนะคะ ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยนี่ทั้งชุดเป็นแบบนี้ เพื่อนๆลองกลับไปดูในมิวสิกวิดีโอนะคะ ก็จะเห็นหวายใส่ชุดนี้นะคะ หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกคนคงจะชอบ vlog นะคะ แล้วก็วิดีโอของวันนี้นะคะ ยังไงถ้าใครเนี่ยอยากเห็นชุด concept ที่เหลือของหวายนะคะ มีเยอะเลยยังไงก็ comment down below นะคะ รวมถึงถ้ามีใครเนี่ยอยากเห็นหวายใส่ชุดไหน ที่ได้โชว์วันนี้แล้วก็แต่งหน้าแบบจัดเต็มนะคะ ยังไงก็ลอง comment down below มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหวายจะจัดมาให้จ้า ยังไงวันนี้หวายขอลาไปก่อนนะคะ I'll see you next time. Bye.